สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์ครับ กาตาร์เสมอฮอนดูรัสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านกาตาร์นั้นได้หนึ่งประตูจากทางด้านของทามี่ อันอับดุลลานาทีที่เจ็ด และฮอนดูรัสครับได้หนึ่งประตูจากทางด้านของ อันเบิร์ตเอลิสนาทีที่เก้าสิบหกจบเกมคู่นี้ครับกาตาร์เสมอฮอนดูรัสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูอีกคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างเฮติกับเม็กซิโกซึ่งเป็นเฮติครับพ่ายกับทางด้านเม็กซิโกไปหนึ่งประตูต่อสามโดยทางด้านเฮตินั้นได้ประตูจากทางด้านของ แจนแจ็คคริสนาทีที่เจ็ดสิบแปดส่วนเม็กซิโกได้สามลูกครับจากทางด้านของเฮนรี่มาตินนาทีที่สี่สิบหกริกาโดอาเดนาทีที่ห้าสิบหกทำเข้าประตูตัวเองนะครับและอีกลูกจากทางด้านของซานเตียโกมิเคเนสนาทีที่แปดสิบสามจบเกมคู่นี้เฮติพ่ายกับทางด้านเม็กซิโกไปหนึ่งประตูต่อสามมาดูในส่วนของผลฟุตบอลเจลีกเซเรโซโอซาก้าพ่ายกับทางด้านอาวิป้าฟุกุโอกะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยหนึ่งประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ยี่สิบสองจากการประตูของลูเคียนอาราอูโย จีอันเมดา จบเกมคู่นี้ครับเซเรโซโอซาก้าพ่ายกับทางด้านอาวิป้าฟุกุโอกะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นครับ ยู ยี่สิบสามโมร็อกโกเอาชนะด้านคองโกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และกินีเสมอทางด้านกาหน้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมายังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ